ไม่ค่อยเข้าพวก <laughs> แล้วก็ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่รู้เรื่อง สองสี่เจ็ดห้า น้อยที่สุดแล้วนะคะ บนเวทีนี้นะคะ โอเค เอิ่ม ดิฉันก็ได้รับโจทย์นะคะว่าให้ลองพูดถึงประเด็นของ สองสี่เจ็ดห้า นะคะ กับ เอ่อ ผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ อันนี้เป็นเอาท์ไลน์ที่จะพูดนะคะ เดี๋ยวก็จะขอ อธิบาย เอิ่มถึงภูมิหลังประวัติศาสตร์ สองสี่เจ็ดห้า กับพื้นที่ชายแดนใต้สักนิดหนึ่งนะคะ เป็นการปูพื้นว่ามันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะ แล้วก็เอ่อจากนั้นก็จะดูว่าเอิ่ม ความสืบเนื่องของ สองสี่เจ็ดห้า ที่มันส่งผลต่อชีวิตของผู้คนมาลายูชายแดนใต้นะคะ ซึ่งจะพูดในสามประเด็นนะคะ ก็คือพอมี สองสี่เจ็ดห้า มันก็จะมีระบบการเมืองที่เป็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนระบอบใช่ไหมจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตย นะคะ แต่ก็เป็นประชาธิปไตยแบบที่มันมีข้อจำกัดนะคะ อยู่หลายประการนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมี สองสี่เจ็ดห้า ใช่ไหมคะ ก็เกิดรัฐประชาชาติสมัยใหม่ แล้วก็เอ่อเรื่องของชาตินิยม ความรู้สึกของชาตินิยมมันมันก็เกิดชัดเจนขึ้น แล้วก็จะดูว่ามันส่งผลต่อชายแดนใต้ยังไง แล้วก็จากนั้นก็จะพาไปดู <laughs> พื้นที่แบบเรื่องราวจากภาคสนามนิดนึงว่าคนสองคนชายแดนใต้เนี่ยเขามีการรับรู้เกี่ยวกับ สองสี่เจ็ดห้า อย่างไร หรือมีการรับรู้หรือไม่นะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากประวัติศาสตร์นิดนึงนะคะ ก็คือเอิ่มโดยปกติเราก็จะรู้อยู่ใช่ไหมคะว่าเอิ่มภาคใต้นะคะ หรือว่าปัตตานีนะ มันก็จะมีประวัติศาสตร์ของการต่อต้านการรวมศูนย์ของส่วนกลางมาอย่างยาวนานตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์มาเลยนะคะ แต่ในที่นี้ก็จะตัดตอน <laughs> พูดตั้งแต่ช่วงปลายเอิ่ม ช่วงช่วงปลายของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะ ตั้งแต่ปลายรหกนะคะ ซึ่งในเวลานั้นนะคะมันก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นนะคะ ก็คือหลังจากที่หัวเมืองภาคใต้ถูกผนวกให้กลายเป็นจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ก็คือจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าราชการจากข้างบนจากภาคกลางเนี่ยก็ถูกส่งมาปกครองพื้นที่ แล้วข้าราชการเหล่านี้ก็เป็นคนต่างเชื้อชาตินะคะ มีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนา ภาษาวัฒนธรรมกับคนในพื้นที่ที่ถูกปกครองใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนบอกพูดไว้ว่า เออ การปกครองแบบนี้แหละ มันก็คือการปกครองแบบเมืองขึ้นโดยแท้เลยเนาะ แล้วมันก็อยู่บนฐานของการกดขี่ แล้วก็การที่ไม่ค่อยใส่ใจทุกสุขของคนในพื้นที่ แล้วก็ในช่วงปลายรหกนะคะ ในปีผศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะ ช่วงนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าคนมาลายูมุสลิมในพื้นที่นะ เช่นแถวปัตตานีเนี่ย เขาก็รวมตัวกันที่จะไม่เสียภาษีนะคะ ไม่เสียภาษีเกี่ยวกับพืชผลแล้วก็ค่าเช่านาให้กับรัฐบาล แล้วก็มันเป็นผลมาจากการต่อต้านกฎหมายที่ในตอนนั้นก็เริ่มที่จะบังคับให้เด็กมาลายูมุสลิมทุกคนนะคะจะต้องเข้าโรงเรียนไทยด้วยนะ ก็เกิดเป็นการการรวมตัวกันต่อต้านรัฐไทยขึ้นมา แล้วก็กระทั่งถูกปราบปรามนะคะ ทางการก็ส่งกำลังไปปราบปรามนะ เหตุเกิดที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะคะ ในฐานกบฏ ในเวลานั้นมีคนมาลายูถูกจับแล้วก็ถูกยิงตายหลายสิบคนมากนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่เขาศึกษาประวัติศาสตร์ของชายแดนใต้เขาก็จะบอกว่ามันเป็นการต่อต้านในลักษณะของกบฏชาวนาที่เป็นเรื่องของการแบบถูกขูดรีดภาษีเรื่องค่าเช่าที่ดินอะไรแบบนี้นะคะ เป็นกบฏแบบชาวนาครั้งสุดท้ายก่อนที่บริบททางการเมืองจะเปลี่ยน แล้วขบวนการต่อต้านมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปสู่เรื่องของขบวนการเรียกร้องเพื่อการปลดปล่อย แล้วก็ในเรื่องของการปกครองตนเองนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะพอเกิดเหตุการณ์นี้ทางรหกก็ปรับท่าทีนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์หรือการกระทบกระทั่งมันก็ค่อยๆลดน้อยลงนะคะ จนกระทั่งถึงช่วงช่วงประมาณปี สองสี่หกหก ถึง สองสี่แปดหนึ่ง ก็คือตั้งแต่ปลายสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาจนถึงระบอบก่อนที่จะถึงระบอบของจอมพลปนะคะ ยุคของจอมพลปเนี่ยก็เป็นช่วงที่การกระทบกระทั่งกันนะคะ มีน้อยนะทีนี้พอเกิดการเปลี่ยนแปลง สองสี่เจ็ดห้า นะคะ ก็ สองสี่เจ็ดห้า นะคะ ก็เกิดขึ้นเนาะในช่วงที่สถานการณ์ความขัดแย้งมันผ่อนคลายลง แล้วก็พอเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยระบอบการปกครองใหม่ในงานที่ศึกษาประวัติศาสตร์ชายแดนใต้เขาก็จะบอกว่าระบอบการปกครองใหม่เนี่ยมันก็นำความหวังในระดับหนึ่งมาสู่คนมาลายูชายแดนชายแดนใต้นะคะ โดยเฉพาะในหมู่ผู้นำเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชาติ เขาสามารถที่จะพูดแสดงความเห็นหรือแสดงความรู้สึกในที่สาธารณะผ่านบริบทการเลือกตั้งหรือผ่านระบบรัฐสภาได้ แล้วก็ผู้นำชาวมาลายูก็แข่งขันกันเข้าไปอยู่ในระบบนี้นะคะ ในระบบรัฐสภาหรือว่าถ้าถูกเจ้าหน้าที่รังแกยุคนั้นก็จะเป็นตำรวจนะมีปัญหากับชาวบ้านเยอะก็มีช่องทางร้องเรียนได้นะคะ หรือแม้แต่ตนกูมายิดดินนะซึ่งเป็นสุลต่านเป็นลูกของสุลต่านองค์สุดท้ายของปัตตานีที่ลี้ภัยไปอยู่มาเลเซียอยู่ที่รัฐกาลันตันเนี่ยก็ซึ่งท่านเป็นผู้นำขบวนการแบ่งแยกดินแดนคนสำคัญเนาะในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยท่านก็เดินทางกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะอยู่ที่กรุงเทพก็คือแสดงความปรารถนาว่าต้องการที่จะทำงานนะคะเรียกร้องเรียกร้องความต้องการของของกลุ่มตนเนี่ยในระบอบใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ ทีนี้พอมาถึงยุคของจอมพลปใช่ไหมคะ <laughs> ในยุคแรกอ่ะก็ทุกพวกเราก็รู้ว่ามันเป็นยุคที่เน้นเรื่องของการสร้างชาติให้เป็นเอกภาพนะคะ เน้นความศิวิไลซ์ตามลัทธิชาตินิยมไทย แล้วมันก็นำมาสู่นโยบายการผสมกลมกลืนแบบบังคับต่อกลุ่มชนที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือกลุ่มชนที่ถูกมองว่ามีความล้าหลัง แล้วคนชายแดนใต้นะคนมาลายูเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายแบบรัฐนิยมแบบนี้ค่ะมากที่สุดนะคะ เขาก็ถูกบังคับให้เน้นความเป็นชาติมากกว่าความเป็นศาสนา แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีการยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอิสลาม ศาลอิสลามที่สำคัญคือยกเลิกดาโตะยุติธรรมนะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้การต่อต้านรัฐไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นชัดเจนขึ้น แล้วก็เป็นช่วงประวัติศาสตร์ที่เป็นที่จดจำนะคะ เป็นประวัติศาสตร์บาดแผลที่สำคัญอันหนึ่งของคนที่นั่นนะคะ ทีนี้พอพ้นจากยุคจอมพลปนะคะ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย รัฐบาลช่วงต่อมาก็มีนโยบายที่จะปรับความสัมพันธ์นะ ฟื้น ฟื้นฟูความสัมพันธ์อันดีกับมาลายูมุสลิม เสียใหม่นะคะ ก็มีการเอ่อออกกฎหมายเกี่ยวกับการอุปถัมภ์ศาสนาอิสลาม มีการแต่งตั้งจุฬาราชมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่แบบเป็นให้คำปรึกษากับพระมหากษัตริย์ในเรื่องการอุปถัมภ์ศาสนาอิสลามนะคะ เอ่อเอาดาโตะยุติธรรมกลับมา แต่อย่างไรก็ดีนะคะ การกลับมาของดาโตะยุติธรรมเนี่ยมันก็กลายกลายเป็นว่าต้องไปอยู่ใต้โครงสร้างของศาลไทย แล้วก็อยู่ใต้กระทรวงยุติธรรม ซึ่งผู้นำมุสลิมเขาก็ยังไม่ค่อยพอใจมากนักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ในยุคนั้นก็เหมือนกับให้ใช้กฎหมายอิสลามในเรื่องมรดกและครอบครัวของคนมุสลิมแทนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้ ก็บรรยากาศก็ผ่อนคลาย แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ในระดับพื้นที่เนาะ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ปัญหาเรื่องความทารุณโหดร้าย หรือว่าการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะตำรวจเนาะ มันก็ยังมีอยู่มากนะคะ ทีนี้ในช่วงนั้นนะคะ รัฐบาลนะก็ส่งผู้แทนไปรับฟังความคิดเห็นนะคะ จากคนมาลายูมุสลิมที่ปัตตานีนะคะ ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อเรียกร้องเจ็ดประการที่เราอาจจะเคยได้ยินข้อเรียกร้องเจ็ดประการใช่ไหมคะ ของฮะยีสุหลงนะ ซึ่งอันนี้ค่ะ ซึ่งข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือข้อหนึ่งนะที่เหมือนกับจะบอกว่าให้สี่จังหวัดภาคใต้นะคะ ซึ่งซึ่งเขารวมสตูลด้วยตอนนั้นเนี่ยมีผู้ปกครองที่มีอำนาจเต็มเป็นคนในพื้นที่ที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ข้อเรียกร้องนี้เองที่รัฐไทยก็จะมองว่าเป็นการแบบ เอ่อเป็นกบฏนะคะแบ่งแยกดินแดนนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นแล้วก็ข้ออื่นๆนะคะมันก็ไม่ได้รับการปฏิบัตินะคะหมายถึงรัฐก็ไม่ได้ตอบรับมากนักความขัดแย้งรุนแรงต่างๆก็เลยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทีนี้พอถึงช่วง สองสี่เก้าศูนย์ นะคะที่มีการรัฐประหารโดยโดยทหารเนี่ยค่ะช่วงนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะท่านฮะยีสุหลงนะคะผู้นำผู้นำทางศาสนาคนสำคัญนะคะก็ถูกจับแล้วก็ถูกจำคุกเกือบห้าปีในปี สองสี่เก้าหนึ่ง ถัดมาไม่กี่เดือนเกิดกบฏดูทรงยอนะคะที่ตำบลดูทรงยอตอนนี้อยู่อำเภอจะแนะเมื่อก่อนอยู่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะอันนี้ก็เป็นรูปมัสยิดที่ตำบลดูทรงยอนะคะเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะคะมันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกับความจากความไม่ไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนาะเหมือนเจ้าหน้าที่เขารวมตัวกันเตรียมอาวุธเพื่อที่จะป้องกันการเข้ามาปล้นของโจรจีนคอมมิวนิสต์ในเวลานั้นแต่ทางการก็จะคิดว่ารวมตัวกันเพื่อแบ่งแยกดินแดนแล้วก็ปราบปรามมีชาวบ้านตายนะคะไปหลายร้อยคนนะคะความไม่พอใจก็เกิดขึ้นเรื่อยมาแล้วก็ร้ายที่สุดเนาะพอฮายีสุหลงออกจากคุกใช่ไหมคะใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่กี่ปีก็ท่านและลูกชายก็ถูกทำให้หายตัวไปถูกบังคับสูญหายนะคะต่อมาหลังจากนั้นก็เกิดการขยายตัวของขบวนการปลดปล่อยปัตตานีขบวนการต่างๆนะคะมาจนถึงสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ โอเคทีนี้อันนี้เป็นภูมิหลังนะคะทีนี้ประเด็นที่อยากจะให้ดูต่อมาก็คือว่า สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันมีเหมือนกับมรดกหรือสิ่งที่สืบเนื่องอะไรบ้างนะคะที่มันส่งผลต่อชีวิตของผู้คนและการเมืองชายแดนใต้ซึ่งจะพูดในสามประเด็นนะคะนั่นก็คือการเมืองในระบบรัฐสภาหรือการเลือกตั้งที่มันมีขึ้นมาใช่ไหมคะจากเดิมที่ไม่มีแล้วก็เรื่องความเป็นประชาธิปไตยแบบมีข้อจำกัดหรือพูดง่ายๆประชาธิปไตยแบบครึ่งใบหรือประชาธิปไตยแบบไทยๆเนาะแล้วก็ชาตินิยมไทยนะคะในส่วนแรกนะคะในเรื่องการเมืองการเลือกตั้งนะคะก็คือว่า นับตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มมีระบบการเลือกตั้งนะคะการเลือกตั้งมันก็เป็นความหวังสำคัญของคนมาลายูมุสลิมนะว่าจะเป็นช่องทางในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพวกเขานะคะตั้งแต่ปี สองสี่แปดศูนย์ มาเนี่ย ในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะก็มีการให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งอย่างมากไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือประชาชนประชาชนทั่วไปนะคะอย่างฮายีสุหลงหลังจากที่ท่านพ้นโทษออกมานะท่านก็พยายามยื่นข้อเสนอในประเด็นเรื่องการเมืองการปกครองนะคะผ่านสส ผ่านกระบวนการรัฐสภา แล้วก็ในในในยุคนั้นนะคะ สสก็จะนำเอาปัญหาที่ชาวบ้านถูกรังแก ถูกแย่งที่ดินความเดือดร้อนอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะความเดือดร้อนจากเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปพูดในสภา แล้วหน่วยงาน เอ่อ เช่นกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมาตอบมาชี้แจงหรือกลับไปแก้ไขนะคะ ซึ่งก็ทำให้ความเดือดร้อนเนี่ยมันบรรเทาลงได้นิดนึง จนกระทั่งมีนักวิชาการที่เขาศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองชายแดนใต้หลายคนเขาก็จะบอกว่าด้วยการเลือกตั้งนี่แหละที่มันจะทำให้การบูรณาการเนาะมันเกิดขึ้นได้จริงในพื้นที่ชายแดนใต้มันสามารถจะเป็นทางออกได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนชายแดนใต้เนาะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะจากเท่าที่ตัวเองก็สังเกตเห็นก็คือ การเลือกตั้งหมายถึงคนชายแดนใต้เนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งมากๆเลยการเลือกตั้งเหมือนเป็นชีวิตทางการเมืองมีความตื่นตัวในการเลือกตั้งสูงนะคะแล้วก็ตั้งแต่อดีตแล้วนะคะที่ ในการเลือกตั้งสสน่ะก็จะเริ่มมีการใช้ความเป็นชาติพันธุ์มาลายูนะคะในการหาเสียงเนาะในกรณีต้องแข่งขันกับคู่แข่งที่เป็นคนต่างศาสนิกเช่นเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเป็นคนไทยพุทธทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ความเป็นชาติพันธุ์กับการเลือกตั้งมันก็เกี่ยวข้องกันและทุกวันนี้พวกเราก็จะเห็นได้ใช่ไหมคะสสจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีห้าที่นั่ง ยะลาสามที่นั่งแล้วก็นราธิวาสสี่ที่นั่งรวมเท่าไหร่สิบสาม สิบสอง สิบสองที่ก็เป็นเป็นคนมาลายูหมดเลยนะคะสส โอเคทีนี้ในเรื่องการเมืองการเลือกตั้งใช่ไหมคะเราก็ จะเห็นว่ามันก็มีมีความซับซ้อนอยู่นะคะเพราะว่าตั้งแต่อดีตเนาะเราก็จะพบว่าสสมาลายูสสที่เป็นมาลายูเนี่ยก็มักเวลาไปสังกัดพรรคใช่ไหมก็มักจะเข้าร่วมกับพรรครัฐบาลหรือเข้าร่วมกับรัฐบาลที่จริงๆแล้วก็มีนโยบายแข็งกร้าวต่อคนมาลายูอยู่ในพรรคฝ่ายขวาหรือพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่มันดูย้อนแย้งแต่มันก็ดูเหมือนกับไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ตราบเท่าที่สสเหล่านี้ทำตัวทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องมาลายูได้ นะคะหรือว่า กระทั่งถึงในปัจจุบันเนาะก็เป็นที่ชัดเจนมากๆว่าจุดยืนในการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งหรือการเมืองการเลือกตั้งของของคนมาลายูก็คือว่า ต้องการที่จะให้สสมาลายูนะคะจะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นก็คือมีความมุ่งมั่นอย่างมากเลยนะคะเป็นคล้ายๆเป็นฉันทามติของคนในพื้นที่เลยว่าสสมาลายูควรจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเพื่อที่จะสามารถผลักดันประเด็นให้ประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อคนมาลายูให้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ความปรารถนาสูงสุดเลยนะคะก็คือการมีรัฐมนตรีการมีคนมาลายูดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ซึ่งแนวคิดนี้มันก็นำมาสู่การรวมกลุ่มใช่ไหมคะของสสมาลายูเช่นกลุ่มวาดะที่เป็นการรวมตัวของกลุ่มสสมาลายูที่เป็นคนมาลายูในสามจังหวัดเนาะแล้วก็เป็นแนวคิดหลักของนักการเมืองมาลายูในปัจจุบันเลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าการรวมตัวแบบนี้การอยู่ในฝ่ายรัฐบาลการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีให้ได้ก็คืออยู่ในฝ่ายอำนาจรัฐให้ได้ถ้าเข้ามาสู่การเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันก็ช่วยผลักดันอะไรหลายๆอย่างนะคะเช่นตั้งธนาคารอิสลามตั้งมหาวิทยาลัยใหม่ๆในพื้นที่สามจังหวัดหรือสิทธิในการคลุมฮิญาบนะคะหรือว่าการพัฒนาอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะนอกจากนั้นเนาะก็มันก็จะมีประเด็นที่เอ่อเอ่อโอเคในในในกรณีความคิดต่อต่อการเลือกตั้งนะคะมันก็ส่งผลถึงการเมืองในปัจจุบันด้วยนะคะเช่นเราก็เป็นเรื่องปกติที่สสมาลายูก็จะร่วมรัฐบาลใช่ไหมรัฐบาลหรือเป็นพรรคลุงอะไรหรือรัฐบาลข้ามขั้วอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติเพราะมันเป็นแนวคิดพื้นฐานว่าถ้าเข้ามาสู่ระบบการเลือกตั้งแล้วต้องเข้าสู่อำนาจรัฐให้ได้เนาะทีนี้มันก็ยังมีอีกนะคะเช่นในเรื่องของการเลือกตั้งเนาะประชาชนสามจัง